ความสวยที่สืบทอด เคลลี่ ธนะพัฒน์และพลอยไพลิน ภมรมนตรีลงภาพอบอุ่นในวันเกิดคุณแม่ของภรรยาทำให้หลายคนไม่สามารถหยุดตัวเองไม่ได้ที่จะไม่สังเกตเห็นความสวยงามของคุณแม่ที่เป็นต้นฉบับของความสวยสุดระดับนางเอก แต่คุณคิดว่าความสวยควรมาจากพันธุกรรมเท่านั้นหรือไม่ เคลลี่ ธนะพัฒน์นักแสดงรุ่นใหญ่พร้อมกับภรรยาสุดที่รักพลอยไพลิน ภมรมนตรีได้จัดงานเล็กๆแต่อบอุ่นเพื่อฉลองวันเกิดของคุณแม่แหม่มเบญมาศคุณแม่ของภรรยาภาพถ่ายที่ปรากฏขึ้นในช่องโซเชียลมีเดียของพวกเขาทำให้แฟนคลับต้องยิ้มอย่างกว้างขวางด้วยความอบอุ่นและความสุขที่แพร่กระจายออกมาหลังจากที่คู่สามีภรรยานี้เข้าพิธีวิวาห์กันไปเมื่อปี 2566 ท่ามกลางความยินดีจากทั้งสองครอบครัวความรักและความหวานของพวกเขาก็ยังคงไม่เคยหยุดยั้ง แต่สิ่งที่ทำให้คนไม่สามารถหยุดตัวเองไม่ได้นั้นคือความสวยงามของคุณแม่แหม่มเบญมาศที่ทำให้หลายคนไม่สามารถหยุดตัวเองไม่ได้ที่จะไม่กดไลค์และแสดงความประทับใจพร้อมกับบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณแม่ของภรรยาสวยมากไม่แปลกใจเลยว่าพลอยไพลิน ภมรมนตรีภรรยาสุดรักของเคลลี่ ธนะพัฒน์จะมีความสวยที่สืบทอดมาจากคุณแม่ชัดเจน แต่คุณคิดว่าความสวยควรมาจากพันธุกรรมเท่านั้นหรือไม่หรือว่ายังมีปัจจัยอื่นๆที่ส่งผลต่อความสวยงามของบุคคลในปัจจุบันมาร่วมพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกันเถอะ